เสร็จแล้วจ้าบาร์บีคิวของสาวโคราชสวีเดนนะจ๊ะเนาะพ่อพี่น้องจ้า ไม่ยุ่งยากทำแบบง่ายๆจ้ะพ่อพี่น้องจ้า เสร็จแล้วจ้า บาร์บีคิว ง่ายๆเรียบๆของสาวโคราชเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยดูจะเด้อ นี่สาวโคราชก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำจ้ะ บาร์บีคิวไข่จ้ะพ่อแม่น้องจ้า มาทำบาร์บีคิวไข่ปิ้งย่างกันจ้ะวันนี้ก็คือจะมีผักเครื่องเคียงเนาะก็จะเป็นนี่เลยจ้ะพริกหยวก เห็ดคาบิยองของสวีเดนเนาะจ้ะเนาะประเทศนอกนี่จ้ะผักก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ ปาปริก้าเนาะจ้ะเนาะปาปริก้าเหลืองปาปริก้าแดง แล้วก็เขียวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พริกหยวกจ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวสาวโคราชจะหั่น ให้เสร็จก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นไก่กันเลยจ้ะพ่อพี่น้องซึ่งไก่เราก็จะ อยู่นี่จ้ะเป็นแพ็คเราหั่นผักเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมักเราก็จะมาหั่นไก่กันจ้ะ มาเลยจ้า จ้าพ่อพี่น้องจ้าเดี๋ยวเราจะมาหั่นไก่กันเลยจ้ะทำบาร์บีคิวนะจ๊ะเนาะ เริ่มเลยจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สำหรับที่เราล้างไก่แล้วเรียบร้อยหั่นแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะเราก็จะมาทำการหมักไก่จ้า ด้วยนี่จ้ะ ตัวนี้เลยสาวโคราชชอบจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ สูตรหมักบาร์บีคิวเนาะ ไปครึ่งขวดจ้ะพร้อมนี่เลยจ้ะ อันนี้อร่อยมากเลยจ้ะชิลลี่อะจ้ะ ใส่ตัวนี้ลงไปเลยจ้ะ คนจ้าพี่น้อง แค่นี้ค่ะพ่อพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้ะเราก็จะมักทิ้งเอาไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนาะเพื่อให้เขาเข้าที่จ้ะแล้วเราก็จะมาเตรียมเสียบไม้ย่างกันจ้า ค่ะต่อไปเราก็จะมามัก ผักเลยจ้ะ ก็เหมือนกันจ้ะใส่ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะนิดหน่อย จะอร่อยมากเลยจ้ะแล้วก็ใส่ซอสตัวนี้ลงไป ครึ่งซองจ้ะ เลย มันจะทำให้แบบอร่อยนะคะสูตรใครสูตรมันเนาะนี่ก็สูตรสาวโคราชจ้ะเวลาทำให้เราไปปิ้งไปย่างแล้วมันจะหอม จะเข้าน้ำเข้าเนื้อกับ ผักจ้ะพ่อพี่น้อง เสร็จแล้วสาวโคราชก็จะทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเหมือนกันกับไก่จ้ะมักเอาไว้ เดี๋ยวเสร็จหลังจากนั้นเราจะมาเสียบไม้กันจ้ะพ่อพี่น้องจ้า จ้าในเมื่อเริ่มประมาณสัก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะเนาะพ่อพี่น้องจ้าสาวโคราชก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเสียบแบบนี้เลยจ้าบาร์บีคิวไก่จ้ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะจ๊ะเนาะ มาจ้ะเดี๋ยวเรามาเสียบบาร์บีคิวกันเลย นี่จ้ะสาวโคราชจะเสียบแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ประมาณแบบนี้นะจ๊ะนะ บาร์บีคิวของสาวโคราช เสร็จแล้วจ้า บาร์บีคิวของสาวโคราชสวีเดนนะจ๊ะเนาะพ่อพี่น้องจ๋า ไม่ยุ่งยากทำแบบง่ายๆจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า บาร์บีคิวง่ายๆเรียบๆของสาวโคราชเนาะจ๊ะเนาะ เป็นไงจ้าหน้าตาน่ากินไหมพ่อพี่น้อง มามาจ้าเรามาย่างบาร์บีคิวกินกันเลย นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามามาจ้ามากินกับสาวโคราชบาร์บีคิวไก่จ้าพ่อพี่น้องจ๋า มาย่างบาร์บีคิวไก่กินกันจ้าพ่อพี่น้อง เด้อจ้าเด้อมากินกับสาวโคราช พร้อมนี่เลยจ้าโอ้ยกินอะไรกันคะ ควันขโมงเลยค่ะ นี่เลยจ้าพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บๆนี่น้ำจิ้ม ยั่วๆจ้าพ่อพี่น้องจ๋า ให้ชมบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าวิลเลียมทำอะไรครับ ฟลิเซีย come eat นี่จ้าพ่อพี่น้องจ๋า บรรยากาศดีย่างบาร์บีคิวกินนอกบ้านกันจ้า มามาจ้ามากินกับสาวโคราชโอ้ยควันขโมงเลยจ้าพ่อพี่น้อง